สวัสดีค่ะ มดฟอร์ดโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมดจะมารีวิวค่ะสำหรับรุ่นนี้วันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Ford Everest คันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Everest นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อค่ะ Bi-Turbo นะคะสนนราคาอยู่ที่ 1,724,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุกค่ะ มีราคาบวกเพิ่ม 12,000 บาทนะคะสำหรับ Everest เนี่ยจะบวกเพิ่มเฉพาะ 2 สีค่ะ คือสีส้มกับสีขาวแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ค่ะ 210 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เป็นรถที่มดเนี่ยกำลังจะทำการตกแต่งนะคะ แล้วก็กำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ เขาอยากได้เป็นชุดแต่งนะคะ Black Edition ค่ะ ก็คืออยากได้เป็นชุดแต่งที่มีสีดำ gloss นะคะ อยู่ด้วยค่ะ อันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่ามดเนี่ยมีการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าเพิ่มเติมบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย กระจังหน้าเดิมของ Titanium Plus นะคะ ปกติจะเป็นโครเมียมคู่ตัวโรงงานมาค่ะ อันนี้เนี่ยมดทำสีดำเงาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ส่วนตัวไฟเนี่ย ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ คู่ตัวโรงงานมาพร้อมทั้งปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ แล้วก็เปิดไฟอัตโนมัติได้ด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกด้านหน้าเป็น LED นะคะมดก็ทำสีดำให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ เป็นดำเงา gloss แบบนี้เลยค่ะ รวมไปถึงริ้นกันชนหน้าด้วยนะคะ ก็ ทำสีดำให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยเราทำการแต่งแบบ Black Edition ให้ลูกค้าไปฟรีๆเลยนะคะ แถมสำหรับเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ Titanium Plus คันนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราดูกันที่ด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ เรามาชมกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างเริ่มต้นที่ล้อเลยนะคะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อขอบ 20 ค่ะ เป็นล้ออลลอยนะคะ อันนี้มดก็จัดทำเป็นสีดำให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวล้อเนี่ยรัดมาด้วยยางนะคะ 255 ค่ะ 55 ค่ะ R20 นะคะ เป็นยางของกู๊ดเยียร์คู่ตัวโรงงานมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นครีบระบายความร้อนนะคะทำเป็นสีดำให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ พร้อมกับโลโก้ Bi-Turbo นะคะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของโลโก้ไทเทเนียมด้านล่างเลยค่ะ เราก็ทำสีให้ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ให้เป็นสีดำตามสั่งเลยค่ะ ตัวบันไดข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งทอดยาวมาที่ด้านหลังนะคะ พื้นผิวเป็นลักษณะเป็นเปลือกส้มนะคะ ป้องกันการลื่นได้ดีเลยค่ะ ตัวของชายบันไดข้างมันก็ทำสีดำให้ลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปมาที่มือจับนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ตัวคู่ตัวโรงงานมาจะเป็นโครเมียมค่ะ ก็สั่งทำสีดำเพิ่มเติมพร้อมทั้งติดคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ราวหลังคาทรงสปอร์ตค่ะทำสีดำให้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะมดมีติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะคะ ลูกค้าขอสั่งเป็นฟิล์มกรองแสงของวีคูค่ะ ขนาด 60% รอบคันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันด้านหลังต่อเลยค่ะ ไปเราดูกันที่ด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ที่มดทำการแต่งให้ลูกค้าก็ เป็นไทเทเนียมค่ะตัวนี้ก็เป็นสีดำค่ะ ตัวฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง bi-turbo นะคะเครื่อง2ล้อค่ะ Titanium Plus นะคะ เราทำการ เปลี่ยนนะคะ ตัวไทเทเนียมให้เป็นสีดำให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ส่วนในตัวฝาท้ายคันนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายแบบ kick sensor นะคะ แล้วก็สามารถเปิดฝาท้ายได้จากภายในห้องโดยสารด้วยนะคะ หรือเปิดจากบริเวณด้านหลังแบบนี้ก็ได้ค่ะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กดเปิดกดปิดได้ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับปิดนะคะ ฝาท้ายค่ะ ในส่วนของด้านหลังมดมีตาข่ายกั้นของให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ แล้วก็ถาดวางของท้ายรถค่ะ เบาะตอนท้ายนะคะ เราสามารถปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ปรับได้แบบเรียบเลยนะคะ พอเราปรับแล้วทุกแถวเนี่ยจะเรียบมากเลยค่ะ สามารถนะคะปูผ้านอนดูดาวได้สบายๆเลยค่ะภายห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เวลาเราปิดนะคะเรากดแค่สัมผัสตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็ปิดได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของกันหนีบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ ต่อไปนะคะเราดูภายในห้องโดยสารกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ห้องโดยสารของเรานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสายสีฟ้าค่ะ เป็น ambient light นะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้ค่ะ วันนี้คันนี้มดติดฟิล์มบีคูให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมมาค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มนะคะสำหรับปรับกระจกด้านข้างนะคะ แล้วก็ ปุ่มพับกระจกด้านข้างด้วยค่ะ ตัวนี้เป็น central lock ค่ะ แล้วก็ปุ่มล็อกรถนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของนะคะ ที่เปิดปิดไฟหน้าตรงนี้เลยนะคะ เราปรับไฟหน้าเนี่ยเราเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเราจะเปิดปิดแบบ manual ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังนะคะ ไฟตัดหมอกหน้าจะเป็นด้านบนค่ะ ไฟตัดหมอกหลังจะเป็นด้านล่างนะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะสำหรับ เปิดฝาท้ายนะคะจากภายในห้องโดยสารบริเวณด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะ สามารถปรับสูงต่ำบริเวณไฟหน้าได้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ วางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดแล้วก็ปัดเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือไม่เกะกะแน่นอนค่ะ อันนี้จะเป็น push start นะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยสำหรับคันนี้นี่นะคะ จะเป็นพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ ด้านซ้ายนะคะของพวงมาลัยนะคะ ก็จะสามารถนะคะปรับ Cruise Control ได้นะคะ Adaptive Cruise Control ได้ค่ะ Lane Keeping นะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงภายในห้องโดยสารได้ด้วย แล้วก็ระบบการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอนะคะ บริเวณหน้าจอค่ะ แล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็รับโทรศัพท์ค่ะ ตัวหน้าจอของคันนี้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ภาษาไทยค่ะ อ่านค่าง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถ ดูจากหน้าจอได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็แสงสบายตามากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะบริเวณหน้าจอใหญ่ด้านนี้นะคะ หน้าจอใหญ่ขนาด 12 นิ้วเลยนะคะ เป็นหน้าจอที่เป็น Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ แล้วก็จะมี Ford Connect ด้วยนะคะแอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็น touch screen ค่ะ แล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แล้วก็ปรับในส่วนของวิทยุได้จากบริเวณ touch screen ตรงนี้ได้ด้วยเลยนะคะสามารถตั้งค่านะคะโหลดในส่วนของ Google Map ลงบริเวณหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เห็นชัดๆ แล้วก็สะดวกสบายง่าย ๆเลยนะคะ ปุ่มด้านล่างนี้ก็จะเป็นปุ่มการกดแบบ manual ได้เหมือนกันนะคะ เรามีทั้ง 2 แบบให้ลูกค้าเลือกใช้เลยค่ะสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็การเปิดวิทยุเปิดจากบริเวณนี้ก็ได้ที่คำว่า VOL ค่ะ ต่อไปนะคะตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed ค่ะ เดี๋ยวมดเปิดตัวเกียร์ให้ดูนะคะ ตัวเกียร์นะคะก็จะมีในส่วนของบวก shift บวก shift ลบด้วยนะคะ อันนี้สามารถขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาก็ได้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะลูกค้าค่ะ และก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ กันชนเตือนกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ traction control ค่ะระบบควบคุมการทรงตัวของรถนะคะ ปุ่มตัวนี้ที่เป็นรูปเหมือนใบไม้ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะคะสำหรับเลือกโหมดการขับขี่ค่ะ แบบปกติแบบประหยัดแบบลุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ ที่วางแก้วน้ำ2จุดนะคะ แล้วก็ที่วางกุญแจด้วยค่ะ ต่อไปด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น wireless charger นะคะ แล้วก็ในส่วนของ USB 2 จุดอยู่ด้านนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่ควบคุมแอร์ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟขนาด 230 โวลต์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เชื่อมต่อ USB อีก 2 จุดค่ะ สำหรับด้านหลังนี้นะคะ เวลาพับเบาะแบบเรียบแล้วเนี่ย คือกว้างมากเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ วางของได้เยอะค่ะหรือ ต่อไปจะเป็นส่วนของหลังคาค่ะ หลังคาคันนี้เป็น panoramic moonroof 2ชั้นเลยนะคะ เป็นม่านแบบนี้เลยค่ะ สามารถเปิดปิดม่านได้นะคะ นอนดูดาวได้สบายๆ อย่างที่มดบอกในต้นคลิปเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารด้วยค่ะ พร้อมทั้งที่ใส่แว่นตาด้านบนนะคะ ในกระจกของเราในกระจกมองหลังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงนะคะ พร้อมทั้งช่องเสียบ USB สำหรับติดกล้องบันทึกหน้าด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะภายในห้องโดยสารของ Ford Everest กว้างขวางนั่งสบาย Luxury มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆสำหรับการรีวิวนะคะ Ford Everest Titanium Plus นะคะคันนี้ค่ะ คันนี้เนี่ยมดทำการตกแต่งให้ลูกค้านะคะ จากเดิมค่ะที่เป็น Titanium Plus นะคะ ให้จัดทรงให้เป็นแนวสปอร์ตค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้นะคะ หรือสนใจการแต่งทรงแบบไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามมดได้ที่เบอร์ 0918543993 ค่ะ หรือนะคะลูกค้าจะ add ไลน์ตาม QR Code ด้านข้างนี้มาด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะมาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และก็กดติดตามให้มดด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ทราบโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ